เดี๋ยวครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไม่แน่ครับ
อ้าว ยังไหวอยู่ไหมพี่น้อง
เดี๋ยวไม่แน่ครับพบกับพวกเราต่อด้านหน้าเวทีแล้วกันนะครับไม่แน่ไม่นอนเจอกันหน้าเวทีต่อนะครับทุกคนจ้า
ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่สองตรงนี้กับ รถแห่ดีเจเฮนลูกประการมิวสิกจังหวัดลพบุรีครับ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วช่วงนี้ไปไปไป
วัยรุ่นยังโสดส่งเสียงดังๆหน่อยเฮ้ สองมือคนโสดชูมาสูงสูงหน่อยวัยรุ่นจ้า
อ่ะด้านหน้ารถเลยจ้าสาวๆ เอกเอาไม้เบอร์สี่ขึ้นหน่อย
สองมือคนโสดชูมาสูงสูงวัยรุ่นเว้ยทีนี้เชิญด้านหน้ารถกันเลยจ้า
เชฟวอชื่อ ขึ้นอีกไม้เบอร์สี่ขึ้นอีกก่อน เบอร์สามเบอร์สี่เอาไม้ขึ้นอีก
เยอะ สบายโลแบนเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดภูมิใจจะเสนอ
ยังรอทีมงาน หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดใหญ่ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านเบอร์ผู้ชายแม่จะตี มือสอง ส่งขอพี่หน่อยน้อง นึงเสียว่าเอาบุญ
คนโสดยังสิงคืนนี้ชูมือสูงๆกันเลย สองมือชูมาทุกคนไว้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  ชูมือชูมือสูงสูงชูมือชูมือสูงสูงชูมือชูมือสูงสูง อยากสวยอยากใสอยากเด่นแต่เรียนไม่เก่ง
ก็ยกมือ
อยากรวยอยากแช่อยากหล่อแต่จะขอเงินพ่อ
ก็ยกมือ
อยากจะได้อยากจะได้แฟนเด็กอันนี้ใส่ฟันเหล็ก
ก็ยกมือ
ยังโสดคืนนี้ไม่เป็นไรแต่อยากมีผัวใหม่ อาศัยทอรถก็มอได้ไป กว่าจะตื่นก็บ่ายเชคงไม่เข้าใจ จากใจพูดไม่เก่งเท่าไรที่รถพี่ไม่เท่าไรที่รถพี่ไม่ One two three let's go Three hey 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 ยกไป One two one two three four
ใจไม่ปฏิใจในเวทีนี้อันตราย
โยเฮ้ยเฮ้ย
ใจไม่โมดิไฟ และคนสวยจะอยู่ที่ใดใจสมอดีไฟอยู่ในพื้นที่ที่อันตราย
มีในพื้นที่ที่อันตราย
ใจพี่บอดีไฟและคนสวยจะอยู่ที่ใด
อาศัยของเราต้องโมดิฟายกว่าจะตื่นเจ้าป่าเธอคงไม่เข้าใจ จากใจพูดไม่เก่งเท่าไรอ้าวรถพี่ไม่เท่าไร รถพี่ไม่ได้ว่าจะรถเสียแกจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์รอพี่เพิ่งลงมาใหม่รถเสียแกจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองคงไม่เข้าใจ รถเสแกจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์รอพี่เพิ่งลงมาใหม่รถเสแกจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองคงไม่เข้าใจ ใส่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 ยกไปใส่ไว้ไม่มีบอลเอง เฮ้ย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 
วัยรุ่นโคกสำโรงขอเสียงหน่อยไว้เฮ้ย
คนโสดช้าคนโสดช้าชูมือสูงสูงนะแล้ว สองมืออย่าตกไว้รุ่นแล้ว One two three four
อยู่กับรถแห่
สองมืออยู่ไหนสองมือคนโสดอยู่ไหนวัยรุ่นช้า
ชูมือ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 ขึ้นมาหน่อยเร็วชูมือขึ้นมาชูมือสองมือสองมือสูงสูงขึ้นมาหน่อยไว้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ส่งท้ายช่วงที่สองตรงนี้กับดีเจไฮเอ็นครับ
รูปร่างพอที่ดีคิ้วโดกที่รามหน้าตางามเธอชอบพูดคำหนึ่งคำพูดซ้ำๆว่า
ลองได้ช่วยกันร้องหน่อยเว้
อาจับเธอ
ย
หมวดช่วยจับหน่อย
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลอย่าให้เธอเที่ยวไปก่อกวนชมดวงใจของใครต่อใครที่ว่าว่าจับเธอแล้วมัวช่วยส่งข่าวจะเอาของกลางกลับมาคนใจร้ายนี้ไปไม่ลา มัวช่วยค้นหาเธอให้ที Three two one let's go
เฮ้ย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 
ใส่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  Yo hey
คนโสดสองมือชูมือขึ้นมาหน่อยเร็ว
อภัยวันนี้ที่ผมโทรมารบกวน เอาเพราะผมมีเหตุร้ายเหตุด่วนต้องขอแจ้งความที่ผมสิ้นไร้หนทางเอาฝากบัวช่วยติดตามให้ทีว่ายังไง ผมโดนคนในหนึ่งคนนี้ขโมยสิ่งของสำคัญเฮ้เฮ้ เอาของสำคัญสิ่งนั้นก็คือใจผมคนนี้ ที่ได้แล้วหายทันทีเอาฝากคุณพี่ช่วยทีแล้วกันยกไปมาอารมณ์ร่างพอดีคิ้วโดที่ดำหน้าตางาม
เฮ้
เธอชอบพูดคำเรื่องคำ
ช เฮ้
พูดซ้ำซ้ำน้ำตาน้ำสายรุ่นวา
ไปไปไป
จับเธอด้วยมือช่วยจับหน่อยอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลอย่าให้เธอเที่ยวไปก่อกวนชมดวงใจของใครต่อใครที่วงวจับเธอแล้วมือช่วยส่งข่าวจะเอาของกลางกลับมาคนใจร้ายนี้ไปไม่ลาเมื่อช่วยคนหาเธอที
เฮ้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  อีกทีอีกทีเว้ ย
ขอเสียงให้คนใจร้ายหน่อยวัยรุ่นเว้ย
วงวงวง เพราะไม่คืนนี้ไม่ฝันว่าเธอจะทำกันได้ เอาเพราะรักเธอจึงลงไว้ใจเลยเป็นอย่างนี้โอ้เห็นหน้าตาดีๆเชื่อไหมหน้าหลอกกันได้ลงน้องแค่สายแล้ว เยอะเยอะ
ขอ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตวัยรุ่นพร้อมสับรองโบกมือเตรียมตัวยกไว้ยกไว้ยกไว้
ช่วย ช่วยคนที่เฮ้ย
one two three four เฮ้ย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 
โคกสำรองมีทุไรใส่ให้หมดช่วงนี้
อรูปร่างพออดีคิ้วดกอะดำหน้าตางามอาเธอชอบพูดคำหนึ่งคำพูดซ้ำซ้ำน้ำเติมน้ำสอง one two จับเธอ
สี่
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลอย่าให้เธอเที่ยวไปก่อกวนส่งดวงใจของใครต่อใคร
ยกได้
ที่เราเราจับเธอแล้วดูช่วยส่งข่าวจะเอาของกลางกลับมาคนใจร้ายนี้ไปไม่ลาเมื่อช่วยคนหาเธอทีที่เราเราเราขออภัยวันนี้ที่ผมโทรมารบกวน เพราะผมมีเหตุร้ายเหตุด่วนต้องขอแจ้งความที่ผมสิ้นไรคนชาฝากหนึ่งเก้าหนึ่งหาไม่เชียยกวายวายวาย
ยก ยก
โยโยโย
ฝากไว้ด้วยครับรถแห่ดีเจไฮเอ็นครับท่าน
คอนเสิร์ตส่งเสียงดังๆน้องเท เยอะ เชื่อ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 
ไม่มีผัวส่งเสียงหน่อยไว้เฮ้ย
โอ้โห
เยอะไปเยอะไป
เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตส่งท้ายด้วยเป็นงานเพลงนี้ขอเสียงดังๆให้กับน้องต้ามือคีย์บอร์ดหน่อยเลย
จะหนักจะเต็มครับช่วงสุดท้ายนะครับ
หล่อจังเลยมือคีย์บอร์ดช่วงนี้หล่อจัดเลยช่วงนี้
กับรถแห่ดีเจเฮครับลูกพการมิวสิก จังหวัดลพบุรีครับท่าน
เยอะ ความเป็นชายข้างในตัวคุณแล้วเดินเข้ามาพิสูจน์ อาชีพสำนึกบอกให้บันทึกวิดีโอ
วัยรุ่น
วันเล็กเข้ามามาดู
โคโยที่บนรถปิกอัพ
อะไรคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับอยู่บนรถยนต์
เยอะ
ดีดีตามผู้คนมากมาย
เยอะ เยอะเยอะ
โคโยตีบนรถปีกอัพไงคุณพี่เครื่องดีไหมครับ
สนองกับปัญหา
สารตับพา
อาหารตาของพวกผู้ชาย
อาหารของพวกผู้เส
ยังไง
สวัสดีครับผมวันนี้เชิญชมกันอีกเช่นกับพวกเราทีมงานลูกเป็นการมีเสียงด้วยด้วยกันนะฮะวันนี้นอนหนึ่งของบางชัยก็มา
เออ
ตัวขาวยังกับสำลีเปิดบัญชีมีน้ำดำ
ไม่ดับเลย
ส่งเสียงดังๆให้กับนักร้องสาวเดิมทีโวย one two three
ที่เดินเข้ามาเมื่อกี้พี่เห็นหนูยิ้มแล้วก็จิ้มเฉยอะรู้ตัวนะตาดีกันจะมาฮีก็ไม่ได้นะเจ้าหน่วยไปดูเขาหน่วยไปนะเจ้าหน่วยไปพระเชื่อว่าเจ้าเถอะ
เฮ้ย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 
ยังไงยังไงยังไง
ไม่เอาแบงค์ยี่ไม่เอาแบงค์ห้าไม่เอาแบงค์ฟ้าแบงค์พันไปเลย
คนโสดชื่อมือขึ้นมาถึงคนชื่อมือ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
ชื่อชื่อ
ย ความเป็นชายข้างในตัวคุณแล้วเดินเข้ามาพิสูจน์
อาทิตย์
ที่สำนึกบอกให้บันทึกวิดีโอ
มาเลยเข้ามามาดู
โคโยตีบนรถปิกอัพ
ไงคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับอยู่บนรถยนต์
เฮ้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 
ดีดีกับผู้คนมากมาย
ยังไง
เฮ้
อาโคโยตีละบนรถปีกอา
เฮ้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 
ไงคุณพี่เครื่องดีไหมครับ
ยังไง
สารตั้งเป็นหา
อาหารตาของพวกผู้ชาย
โคโยตีบนรถปีกอาไงคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับ
สนองกับปัญหาอาหารตาของพวกผู้ชาย โคโยตีบนรถปิกอัพ
โคโยตีละบนรถ ไงคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับ
สนองกับปัญหาอาหารตาของพวกผู้ชาย
ลูกของการลาไปก่อนเจอเจอกันใหม่งานหน้า วันนี้ขอบคุณพี่น้องชาวโคกสำโรงทุกท่านลูกทั้งการสวัสดี
ขอเสียงชาวโคกสำโรงอีกทีครับ และความสุขตรงนี้สุดท้ายแล้วขอมอบให้กับทีมงานเอออาสาวต่อจ้า